เอามาทางแม่ลูกห้อยไผ่ครับพี่น้อง แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกทรงลูก สุดยอดครับแม่นี่ทรงลูกแดงแดงแดงเข้มก็เจ้าของครับ ลูกนี่สิสูงอยู่ประมาณ120บวกแล้วครับนี่ แม่เพิ่นนี่สูงอยู่ประมาณ145ขึ้นครับนี่ประมาณนี้ เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับนี่ตัวนี้
ที่แรกครับ
ลูกแรก
ลูกแรกครับ
ตอนนี้สมหรือเปล่าครับแม่เพิ่น
แม่มันสมมาได้ผ่านสองรอบแล้วครับ
แม่ผสมผ่านสองรอบ ใส่พ่อหยังครับแม่
ปลามันแดงครับตูครับ
สมโตเนาะเป็นบามัน โบดโบดครบเครื่องครับแข้งดำหูดำ เครื่องดำ
จับได้บายได้ครับ
หูเสื่องพร้อมเนาะ
ครับผม
เปิดเท่าไรครับชุดนี้
ที่55,000ครับแม่ลูก
55ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ลองได้ได้ครับ
เอา ผู้ใดมักแม่ลูกครับมาจัดไป55ยังต่อได้อยู่
ให้อมๆ
เอาเบิ่งเครื่อง เบิ่งไทย หางกระพวงดีเด้อพี่น้องเด้อ หางพวงหางจับดีทั้งแม่ทั้งลูกเครื่องดำๆครับ อ่ะทั้งนี้กับแม่เนาะครับเนาะนี่ แม่สาวป่ะครับตัวนี้
สาวครับ
แม่
สมครับ
แม่สาวพร้อมผสม สูงเท่าไหร่ห้อยตัวนี้
สูง140กว่าเหมือนกันครับ140บวกครับ140
น่าจะ145ครับพี่น้อง
ครับ
ตีกลมๆ เนื้อตัวดีๆ
ครับ
ลึงชัดเจนครับ
เปิดที่35,000
35
ครับ
เออแม่สาว35เด้อพี่น้อง หางยาวครับพี่น้องเกือบตกดินตัวนี้
ความสูงครับเคียงข้าง
ห้อยเพิ่นยืนเทียบความสูงให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
ครับผมสูง163ความสูงมันครับ
เพียงค้างเนาะครับเนาะ
เคียงข้างเลยครับ
นิ่งนะครับเด้องัวตัวนี้
จับได้ไม้ได้
เชื่องครับ เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
15,000
35
35
เอาแม่สาว35ครับพี่น้อง แล้วก็ทั้งนี้เนาะกับแม่น
แม่นี่33
33แม่นี่สีเม็ดข้าวเปลือก สูงกับประมาณ138ครับพี่น้องตัวนี้อ่ะ ตีต่ำๆไว้ละพี่น้อง
ครับผม
แม่สีเม็ดข้าวเปลือกแม่สาวคือกันนะครับเนาะตัวนี้ ยังบ่ทันได้ผสมสาวพรหมจันทร์ แล้วก็มาทางแม่ลูก
แม่ลูก
เท่าไหร่ครับชุดนี้
หมื่นครับ
60,000แม่ลูก
ลูกซีไว
แดงจึงคืงลูกหยังก็ครับนี่
ลูกของบักซีไวครับ
CY096นะบ่
แม่นครับ
โอ้แดงแดงย่นย่นๆครับ หนาหนาๆสไตล์ CY096แม่ลูกลูกโตผู้เป็นลูกพี่ใดมันครับทั้งนี้
ลูกแรกครับ
ลูกแรก
ลูกแรกครับ
ในท้องนี่สิเป็นลูกที่สอง
ครับ
สมหรือเปล่าครับนี่
สมผ่าน1 เดือนแล้วครับ
1 เดือนใส่พ่อหยังครับมาในท้อง
สมโตครับเที่ยวนี้
สมตัวเนาะ
มาครับมาพี่ได้ถ้ามาใกล้ๆน้ำกัน
แม่ก็สูงอยู่ประมาณ140
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ผมนี่60,000ครับ
60,000ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ลองได้คุยได้
เอาฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
83
083
535
535
9892
9892ห้อยไผ่เนาะครับเนาะทางวานอนนิวาสมีรถพร้อมส่ง
รถพร้อมส่ง
ใกล้ไก่ซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นได้ทั้งแม่สาวครับพี่น้องแล้วก็แม่ลูกครับ
ครับ
สองโคมเนาะแม่ลูกเป็นลูกตัวผู้ทั้งสองแล้วก็แม่ทับไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองโคมซื้อสองได้สามวันเถอะชุดงัวโคมนี่แล้วก็แม่สาวอีกสองตัวครับราคา30กว่ามักชุดใดก็มาบอกมาคุยต่อรองเบิ้ง ครับผมขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ของเจ้าบ่ห้อย
40,000ครับ
40,000โอ้หางบางใหญ่เครื่องยางดำเลยพี่น้องหางเกือบตกดิน เป็น แม่แยกลูกบ่หรือยังไง
แม่สาว
แม่สาว ยังเหมือนสมบ่
แม่นคนกับ25 ปี
กาพร้อมผสม
ครับ
สูง
มันบ่มีหัวผูนะ
สูงประมาณ 140บวกนะครับเนาะ
140 กว่า45ได้
บือลึงชัดเจนแม่สาวตัวนี้พร้อมผสมเปิดไว้40,000เนาะ
ครับ
ต่อรองได้
ครับ
ได้ไหมตัวครับมือนี่
ได้มาสามเหลืออยู่ตัวเดียวเลยครับซื้อตื้มตัวหนึ่ง
มาแล้วเนาะ
ตัวผู้กับแม่นครับซื้อคนอยู่นี่แหละ
คุ้มฝูงได้บ่เนาะตัวนี้เนาะ
ได้ครับ
พอได้อยู่เนาะ พอคุ้มฝูงบ้าน
ตัวแม่ 2 ปีแล้ว
ๆงัว2 ปี
2 ปีจักเดือนนี่มันมีใบนี่
เป็นลูกพ่อใด
เอาใบมาด้วยแดงใบดิ ว่ามันรอผมก็เลยซื้อลูกบอกแง่ดอก พริกแดงว่าสั่นมันว่านี่
โอ้สุดยอดครับนี่เพิ่น ได้ใบมาพร้อมนี่เป็นลูกพริกแดงเนาะครับเนาะนี่ ลูกพริกแดง SK 581ประมาณ2 ปีครับ2 ปีกว่า ลูกพริกแดงกะ เป็นงานแล้วนะครับเนาะซ้ำนี่
น่าสิได้แล้วครับ
เริ่มเป็นงานแล้วครับ2 ปีกว่า สูงกับประมาณ145
150เลยครับ
150บ่วัดแล้วบ่
วัดแล้ว
วัดเรียบร้อยสูง150ลูกพริกแดง พอคุ้มฝูงครับเปิดเท่าไหร่ครับพอคุ้มฝูงลูกพริกแดง
45,000ครับ
45เนาะ อ๋อผู้ใดอยากได้พอคุ้มฝูงราคาพอฟังพอเลี้ยงครับ 45,000ต่อรองได้มีใบมีหลอดเด้ออันพี่น้องตัวนี้ลูกพริกแดงครับนี่ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
090
090
3571
3571
962
962ห้อยชัยมงคลเนาะ
ครับ
เพิ่นได้แม่สาวกับพ่อคุ้มฝูงมาฝากพี่ฝากน้องตัวนี้ลูกพริกแดงนะครับเด้อพี่น้องเอาผู้ใดฝากหาพ่อคุ้มฝูงราคาเบาๆอยู่พี่น้องมาจัดไปตัวนี้ครับผม ครับผม แล้วก็ ทั้งตัวนี้เป็นเนื้อหรือเป็น
เนื้อครับเนื้อ
เนื้อเนาะ เอาเขาเป็นเนื้อเป็นขุน สูงอยู่ประมาณ140ครับตัวนี้
140ครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้
เปิดอยู่37ครับ
37อ่ะ ยังต่อได้ป่พ่อ
ต่ออะไรครับ
37พี่น้องเอาผู้ใดอยาก เอาเขาขุนหรือว่าเอาไปเฮ็ดเนื้อเฮ็ดเขือใส่การใส่งานเนาะครับเนาะอ่ะจัดการไป37ต่อรองได้อยู่เอาเบอร์โทรครับพ่อ
084
084
798
798
5049
5049พ่อเสแดงทางพรเจริญมีรถส่งนะพ่อเนาะ
มีครับ
ไก่คุยกันเบิ่งเอาขอบคุณครับผม ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับสายเนื้อสายขุนครับทั้งนี้ เท่าไรแล้วครับ คัดสีฉวีวรรณตัวนี้
35
เท่าไรเกาะ
35ขายราคาทุน
35ขายราคาทุน แม่แดงมุมมักตัน
ท้อง 3 เดือน
ท้องแล้ว ท้อง 3 เดือน
ประกันมัน
ประกันท้อง ใส่พ่อหยังครับมา
เขาบ่ให้ใบมาเด้
เขาบ่ให้ใบมา กาตีกันเป็นสมตัวพี่น้องง่ายๆ ท้อง 3 เดือนเป็นลูกที่ใดเนาะในท้องนี่เนาะ
ลูกที่สอง
ลูกที่สอง สูงกับประมาณ130บวก เปิด35บ่ ต่อรองได้บ่ครับราคานี่ ฮะ
บ่ได้ละ
มองเอานะครับเนาะ
ขายทุน
ขายแบบ เอาแต่ทุนก็ขายวันเถอะง่ายๆ แม่ท้องขาย35ครับพี่น้อง แดงๆมุมๆ มีด่างๆอยู่ท้องจักหน่อยพี่น้อง ประกันท้องประกันตำหนิถกถอนนะครับเนาะแล้วก็แม่สาว
35
35คือกันเนาะแม่สาวตัวนี้ แม่สาวตัวนี้ก็สูงอยู่ประมาณ130บวกลบครับพี่น้อง เอาเบอร์โทรนะครับผม
063
063
242
เอาอีกเจ้านะครับผมบ่ได้ยิน
063 242
063 242
4464
4464หอย
อ๋อยายเจ
ยายเจนะครับเนาะทั้งคุณและคำเนี่ยบอกเหรอ ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องครับเพิ่นได้แม่สาวแล้วก็แม่ท้องมาฝากพี่ฝากน้อง เอามาทั้งแม่ลูก แดงๆอีกโคมหนึ่งครับพี่น้อง
เท่าไหร่ละโคมแดงนี่ 58 โอ้ 58,000สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> เอาแม่มากอยู่บ่
<laughs>
เดี๋ยวจะคุยกันกับเพื่อนหลังไหม
โอ้เอา
<laughs> ครับผม แม่ลูก ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้
แม่นี่สูงอยู่ประมาณ140ครับพี่น้อง เป็นลูกที่ใดมันครับหนุ่มน้อยทั้งนั้น ลูกที่สอง ตอนนี้แม่เป็นจังไดครับ ท้องว่างหรือทับมาแล้ว
ว่าง
ท้องว่างเนาะ แดงดีสีสันใช้ได้เด้อครับพี่น้องแม่นี่ แต่ว่าลูกเลี้ยงนมครับก็เป็นโค้งๆเนี่ย ว่าช่วงนี้ยุงจอเนี่ยบ่ได้อยู่ได้นอนเนี่ย ลูกก็เลี้ยงนมครับ เนื้อหนังมาอยู่นำลูกเบิดครับพี่น้อง โอ้ ลูกตัวผู้ครับ กล้ามเนื้อโครงสร้างดีไหม หนุ่มน้อยตัวนี้ แม่ลูก ลูกตัวผู้เขาเปิดเท่าไหร่แล้วครับนี่
59
58เนาะครับเนาะ
58
ต่อรองได้
ต่อรองได้
เอา ผู้ใดมักแม่ลูกแดงๆครับ ลูกตัวผู้รอๆครับ 58ต่อรองได้จักหน่อย อ่ะ เบอร์โทรครับผม
098
098
621
621
5346
5346 ห้อยหยังเหรอ
ห้อยแล่
ห้อยแล่ทางใดครับบ้านเฮา
ทางบุรบันแพทย์บันตาคำตะกร้านี่ละ
คำตะกร้าเนาะครับเนาะ มีรถส่ง มีรถส่งบ่ห้อย
มี มี
อ่ะ ใกล้ๆส่ำใดก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้ามักนำ
ครับ
ครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องครับ แม่ลูก ลูกตัวผู้หล่อๆครับ แดง แดงดีทั้งแม่ทั้งลูกครับชุดนี้ เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม
ยังได้45ครับ
45เป็นอัน แม่ท้องบ่ครับหรือท้องว่าง
โอ้ท้องบดสุโตนะครับในตลาดนี่ บ่มีงัวหมันนะครับ
<laughs> หมายถึงว่าสมมาแล้วบ่หรือท้องว่าง
ครับผม
ทับมาแล้วใส่หยังครับมาในท้อง
ทับตัวครับ
ทับโตจักเดือนครับนี่
ก็มันหัวกระพันรอบครับ
ผ่านรอบเนาะทับโตผ่านรอบแม่ใหญ่ๆเล็กๆครับพี่น้อง น่าจะลูกที่บ่สองกับสามมั้ง ที่สามเนาะท้องที่สามใหญ่เล็กนะ
แต่เนี่ยก็ถึงดอกเขาน่ะ
ครับ
ไอ้เนี่ยก็ยังขาย
43ต่อรองได้
หานี่ครับ
45เนาะ <laughs> ผมก็หลง แต่ว่า โอ้แผ่นหลังเลยท้ายหาง
50บวกอยู่ดอก
สูงน่าจะ150บวกลบ45ท้องผ่านรอบ แม่ลูกตัวแม่เนี่ยเท่าไหร่แล้วครับนี่
55,000ครับ
55
เนี่ยครับอยากได้อยู่
สูง140
ประมาณครับ
ประมาณนี้เป็นลูกที่ไหนนะครับเนาะสาวน้อยทั้งนั้น
ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับมีไฟ
แม่ท้องว่าง
ว่างอยู่ดอกครับ
แม่ท้องว่างเนาะแม่ลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่ก็แล้วครับผมนี่
มีเปิด55ครับ
55ต่อรองได้เนาะ
ครับคู่นี้
ผู้ใดมักแม่ลูกครับทั้งนี้
90คือกันครับคู่นี้
อ๋อทั้งนี้เป็นจังไดเป็นแม่ลูกเรื่องใดทั้งนี้
แยกลูกแล้วครับแยกลูกครับ แยกลูกออกแล้ว
อันนี้บ่แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นลูกคนบ่
ตัวนี้ลูกผู้พุ่นครับ
โอ้
ลูกผู้ใหญ่พุ่นครับ
แม่ลูกคือกัน
แม่น
แม่ลูกลูกตัวผู้เท่าไรครับตัวนี้
ครับ 55,000ครับ
55เนาะ
คุณครับลูกพุ่นเลยแม่นี่ผมแยกลูกแล้วครับนี่
โอ้ตัวนี้แม่แยกลูก
ครับเหลืออยู่33,000ครับ
เหลืออยู่33,000แม่แยกลูก33เครื่องดำๆ สูง140แม่แยกลูก33เนาะ
แม่นครับ
ราคาพอฟังตัวละพี่น้อง
ตัวนี้55อันนี้75ครับ อันนี้55แล้ว
ตัวนี้ แม่ลูกบ่ครับนี่
ที่ครับลูกเขาโอ้ตัวนี้ลูกตัวนี้ครับ แม่
อัน แม่ลูก
75ครับ
แดงๆนี่เป็นลูกตัวนี้มันเถอะ ลูกเป็นบ่าวแล้ว
โอ้ยเป็นเบาแล้วครับ
ลูกเป็นบ่าวแดงจึงครึ่งทั้งแม่นี่เป็นยังไงครับท้องว่างด้วยครับแล้ว
ครับเลย
ทับแล้วเรียบร้อย
ชัดเจนแล้วครับ
ซื้อสองได้สาม
แม่น
จักเดือนละครับในท้อง
บ่ต่ำกว่า4 เดือนครับ
4 เดือนใส่หยังครับมา
ใช่โตครับ
ใส่โตเนาะ4 เดือนซื้อสองได้สาม ลูกซ้ายก็แดงจึงครึ่ง
ครับ
อนาคตพอคุ้มฝูงมั้งพอได้อยู่พี่น้องนี่
พอได้อยู่
ครับผมเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิด75ครับ
75ต่อรองได้
ต่อรองเลย
อ่ะเบอร์โทรนำนะครับ
ครับเบอร์โทรก็083ครับ
083
131
131
8275ครับ
8275
ครับ น้องหานครับ
หอย ทางหนองหานนะครับเนาะห้อยหยังเหรอ
ห้อยรัดครับ
หอยรัดทางหนองหาน
ครับ
ได้มาหลายตัวเนาะครับเนาะปกติก็จนเต็มพื้นที่ทั้งนี้แหละ
เศร้ากว่าตัว
หลายชุดหลายตัวครับห้อยใหญ่ทั้ง
มาถึง40,000ครับ
ทีมงานหนองหานโอ้ตัวนี้งบประหยัดเนาะครับเนาะ
งบแบบเอียอาทอนเลยครับนี่
ราคาเกษตรกร
39 ครับ
เท่าไหร่ครับนี่
ไอ้39
39แม่ลูกเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้
วัวพันธุ์ไทยครับ
แม่ลูกลูกตัวผู้ผู้ใดมักงัวไทยราคาเกษตรกรครับ
ครับ
แม่นี่
ใช่ปีแล้วครับทุกนี้
แม่นี่สูงอยู่ประมาณ130บวกครับพี่น้องครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องครับมักชุดใดโคมใดมักแม่แยกลูกหรือมักแม่ลูกก็มาจัดไปครับของห้อยเพิ่น
ครับแม่นาง
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาให้พี่ให้น้อง
ได้เศร้าหา
แม่สาวสาวหา
นี่ได้85ครับ
แม่นี่85แม่ลูกเนาะลูกตัวแม่
ตัวเมีย
ลูกเริ่มเป็นสาวแล้ว ลูกสูงอยู่ประมาณ127 28แล้วครับพี่น้อง แม่โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่นี่สูงอยู่ประมาณ155คิดว่าครับ
ไง ไงอยู่
โครงสร้างสูงใหญ่ๆทั้งแม่ทั้งลูกลูกตัวแม่ ผู้ใดมักใหญ่ๆมาจัดโคมนี่ครับ
ถามไม่ท้อง
แม่สมแล้ว
สมแล้วครับ
ใส่หยังครับในท้อง ฮะ
ใส่เกไปยัง
KF หยังเนาะ68หรือ31
โอ้68ครับ
KF 68มีใบมีหลอด
มีใบมี
ประกันคุณภาพมีใบมีหลอดครบประกันท้องปะครับนี่
ท้องแน่นอน
ประกันท้อง เท่าไหร่ครับแม่ท้อง KF นี่
85
85เนาะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับหลายชุดหลายตัวฝากพี่ฝากน้องไว้ครับทั้งห้อยทั้งหนองหานเพิ่น สุดยอดครับ ของเพิ่นจัดมาหลายชุดหลายตัว ของผู้ใหญ่คิด แม่สาวน้อยบ่
ครับแม่สาวน้อย
สาวน้อย สูงเท่าไหร่ห้อย สูงเท่าไหร่เนาะ
ห้อยยังบ่ร้อยเศร้าอยู่บ่ครับ
สิวาง
ได้ดอกร้อยเศร้า
120บวกลบเนาะครับเนาะเอาประมาณนี้แหละพี่น้องสาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงราคาแพงบ่เนาะเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้25ครับ
สาวหาเนาะ
ครับ
เอาผู้ใดเงินบ่หลายอยากได้ควายไปเลี้ยงครับพี่น้องสาวหาสาวน้อย มองเอาหรือมองต่อได้เนาะ
ก็ได้ครับ
ยังต่อได้อีกเนาะ สาวหา สาวห้า
คุยกันครับเรื่องตรงเรื่องอ่ะ
สาวน้อยครับควาย สาวน้อยผู้ใดอยากได้งบบ่หลายอยากได้ควายไปเลี้ยงครับสาวหายังต่อได้จักหน่อยอยู่เอาเบอร์โทรครับผม
085
085
754
754
6068
6068
ครับ
ห้อยคิดเนาะ
ครับ
มีรถพร้อมส่ง
ครับมีรถส่งครับ
ใกล้ๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะแต่ราคาได้กันก็ไปครับผมเอาขอบคุณครับผม
ครับ
ไอ้กล้วยแม่แม่ อยู่เฮียนก็หลายอยู่แม่พอพันแม่พอหลายตูแม่คือบ่ไปยองบางกันอยู่ของ
เท่าไหร่ล่ะครับหนุ่มรอนี่
45
45ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะครับนี่
สูง130เป็นก็ประมาณนั้น130
ผมว่าน่าจะ
30 31
131อายุเพิ่นได้จักปีเนาะนี่เนาะ
15 เดือนนี่
15 เดือนเนาะปีกว่ายังบ่ทันฮอด2 ปีก็ยังสิสูงสิใหญ่ได้อีกหลายอยู่วันเถาะ อนาคตพอคุ้มฝูงเปิด45ต่อรองได้เนาะ มีเบอร์โทรป่ะครับ
เบอร์โทร
บ่ได้พกโทรศัพท์บ่
มีอยู่ครับ
กดให้เรา
ฝากนะครับ
080
080
730
730
3950
3950ห้อยยังเหรอ
หอยเก้นครับ
หอยเคนทั้งใดครับบ้านเฮา
หนองแวงครับ
หนองแวงกุลคำนี่บ่
ครับโอ้หนองแวงแต่มันเจริญศิลป์
โอ้หนองแวงเจริญศิลป์ เพิ่นได้ อนาคตพ่อคุ้มฝูงเนาะมาฝากพี่ฝากน้อง45ครับ
ครับ
งามครับตัวนี้เกี้ยงคอนลอนคอบักยางหนาเลยพี่น้องย่นๆครับ เนื้อตัวดีๆ45ต่อรองได้อยู่ผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อคุ้มฝูงมาเว้ามาคุยมาต่อรองเบิ่ง มีรถส่งบ่ห้อยของเฮา
นี่ครับ
ใกล้ๆซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งนะครับเนาะถ้าใกล้ก็ส่งให้ฟรีถ้าไกลเพิ่นก็จังคุยกันเอาเบิ่งท้ายเพิ่นครับเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นพอนี่
ทำเที่ยงดี
เอาเบิ่งหำเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งหำใกล้ๆ หำเขาเอิ้นว่าจั่งใดก็หำมันเพียงกันเนาะ หำซ้ำกัน ด้านหลังครับอนาคตพ่อคุ้มฝูง ท้ายบักใหญ่ครับ ฝากพี่ฝากน้องครับผมผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อคุ้มฝูงครับรอๆ มาจัดไปครับผม แม่ลูกของเจ้าบ่ห้อย แม่ลูกลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมีย
ครับผมเปิดเท่าไหร่ละครับผมนี่
เปิดไว้ 15,000
115,000แม่ลูกลูกตัวเมีย
ในท้องก็มี
สมไปแล้ว
สมไปแล้ว
ในท้องนี่จักเดือนครับ
5 เดือน
5 เดือนเขาประกันท้องให้บ่
ประกันครับ
ประกันท้อง5 เดือน ใส่พ่อหยังครับมา
ไอ้เก้าเจริญ
เก้าเจริญมีใบมีหลอดบ่
มีครับ
ใบหลอดครบเนาะ
ครับมี ปลาเก้า
ลูกหยังก่อนนี่
ปลาเก้า
ลูกป๋าเก้าโอ้ลูก
กล้วยปลากล้วย
ปลากล้วยผมว่าอยู่ ปลากล้วยอีหยังก่อนล่ะเฮ้อซื้อเพิ่นนั่นซื้อเต็มเพิ่นนั่น ปลากล้วยซื้อๆนี่บ่
ครับ
ทั้งนอกนี่เป็นลูกปลากล้วย ทั้งในนี่ผสมเก้าเจริญ ใบหลอดครบได้เอามานำบ่ครับมื้อนี้
เอามาครับเอามาครับ
เอามาเนาะเออนี่สุดยอดครับนี่มันต้องยังซี่พี่น้อง สมยังมามีเอกสารหลักฐานครบถ้วนใบหลอดครบอ่ะพี่ออกให้ผมมึงนะครับเพิ่นพับมาพี่น้อง ใบหลอดครับใบหลอด
ในท้อง
สุดยอดพ่อพันธุ์ครับเก้าเจริญวันที่ผสมครับผม
25
25 มีนา 65อ่ะได้ยักเดือนแล้วครับนี่
ได้5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนเนาะครับเนาะประกันท้องวันเถาะเก้าเจริญใบหลอดครบโอ้อันนี้เป็นของลูกสาวเพิ่นเนาะ
ครับ
ใบหลอดของลูกสาวเพิ่น
ครับ
ปลากล้วยหนองบัวลำพูวันเถาะนี่พี่น้องนี่สุดยอดพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับปลากล้วยหนองบัวลำพูนี่ได้ยักเดือนแล้วครับ ลูกปลากล้วย
ลูก 8 เดือน
ประมาณ7-8 เดือนเนาะครับเนาะอ่ะแล้วก็แม่นี่ท้องเก้าเจริญ5 เดือน แม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็ซื้อสองได้สามประกันท้อง เปิด 115,000
ครับ
ต่อรองได้อ่ะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม
เบอร์โทร 082
082
648
648
3077
3077อ่ะห้อยหยังเหรอ
พ่อเขียวครับ
พ่อเขียวทั้งใดครับ
ทางบ้านโนนอุดมครับ
โนนอุดม
ครับผม
ทั้งวานอนแมันบ่
ครับผม
อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผู้ใดมักแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องเก้าเจริญ ประกันท้องล้านเปอร์เซ็นต์สูงเท่าใดครับแม่เพิ่น
สูง 135
135วัดเรียบร้อยนะครับเนาะเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ได้ลูกดังๆสองตัวครับทั้งนอกทั้งใน ลูกปลากล้วยลูกเก้าเจริญเอาเบิ้งท้ายเบิ้งเครื่องเบิ้งหางเพิ่นกระดาษพี่น้องแม่นี่ เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผู้ใดมัก ลูกปลากล้วยลูกเก้าเจริญก็มาจัดไป มีรถส่งบ่ห้อยของเขา
มีครับมีครับ
มีรถพร้อมส่งเนาะ
ครับผม
ใกล้ๆซ้ำใดคุยกันได้
ใช่
ครับผมครับผมฝากพี่ฝากน้องครับผม
ก้มละ40ไปมาอันออกไปก้มนี่
ของห้อยพด
ของห้อยพด
แม่ลูกบ่ห้อย
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้น้อยๆนี่ได้ยักเดือนเนาะตัวผู้น้อยๆนี่
ตอนนี้พ่อเดือนหรอไหม
ยังไม่ถึงเดือนเนาะครับเนาะสิวางเดือนเอ้าตีกลมๆแม่ลูกลูกตัวผู้ เป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะครับนี่น้อยๆนี่
ประมาณลูกที่สอง
ลูกที่สอง สูงอยู่เท่าไหร่แม่เพิ่น
130บวกอยู่ดอก
130บวก
คน165
ครับ
แม่ก็สิ130บวกอยู่
ครับ เปิดเท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูก
เปิดไว้55
55,000ต่อรองได้นะครับเนาะราคานี่ครับผมเอาเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทรคือบอกคือท่านได้ไปเฮ็ดอยู่เอาเฟซสุพจน์ศรีโสดานะให้เขา
สุพจน์ศรีโสดา เป็นภาษาไทยเรื่องอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทยสุพจน์ศรีโสดา
ครับ
โทรศัพท์ไปทางไหน
โทรศัพท์มันบล็อกเบอร์อยู่
ฮะ
มันท่านได้ไปแต่งเบอร์มันอยู่เพราะว่ามันโทรเข้าโทรออกบ่ได้นะ
โทรศัพท์ โทรเข้าโทรออกบ่ได้
ครับ
หรือว่าอยากนำไปเบิ่งอยู่บ้านก็ได้ห้อยพจน์อยู่บ้านใดเหรอ
อยู่บ้านหวายสว่าง
บ้านหวายสว่างแดนดินเนาะถ้าผู้ใดอยู่ใกล้อยากได้แม่ลูก
เพื่อกันกับเบิ่งเฟซสุพจน์ศรีโสดา
หรือว่า Facebook สุพจน์ศรีโสดา ภาษาไทยเนาะครับเนาะ
ภาษาไทย
ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับแม่ลูก55เนาะต่อรองได้เอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับผมเบอร์โทรเพิ่นมีปัญหาเด้อพี่น้องเพิ่นก็ฝาก เฟซบุ๊กไว้นี่แหละครับผม ครับผมเพิ่นกำลังแก้ไขอยู่ อ๋อก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทั้งตลาดกุดละคำเปิดทุกวันพุธมาพบมาพ้อกันได้ ผู้ใดมักงัวก็มาเบิ่งงัวผู้ใดมักควายก็มาเบิ่งควายครับผม อ๋อบรรยากาศค่อนข้างจะเงียบๆจักหน่อยมื้อนี้ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ